สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นคลิปที่ 4 นะคะสำหรับการเรียนรู้การสั่งงานนะคะ โปรแกรม LEGO Education spikeprime App นะคะ กับการสั่งงานมอเตอร์นั่นเองนะคะก็ new โปรแกรมกันเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของเรามา new project กันดีกว่านะคะ ก็เราจะ control มอเตอร์แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะเป็นมอเตอร์นะคะมอเตอร์นะคะเราก็จะเน้นในที่แพลตฟอร์ม Scratch นะคะ ก็กด create ไปนะคะกด create ไป ซูมซะหน่อยนะคะ ในส่วนของการ control มอเตอร์นะคะ ก็มาดูกันนะคะ ก็เราจะใช้โหมดสีฟ้าอย่างเดียวเลย เราจะใช้ไม่ใช้โหมดอื่น เพราะเราจะแค่มอเตอร์เท่านั้นนะคะสีฟ้า สิ่งแรกที่สำคัญนะคะ พูดไปตอนแรกแล้วก็จะต้องมีเจ้าตัวเนี้ยนะคะ เจ้าตัวอีเวนต์เนี่ยอยู่เป็นอันแรกเสมอนะคะ เมื่อโปรแกรม start จะให้ทำอะไรนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำสำหรับการ control ตัวมอเตอร์คือ set speed มอเตอร์ก่อน ก็มา set speed มอเตอร์กันนะคะ ก็เลือกนะคะ set speed มอเตอร์นะคะ เลือก port นะคะอ่ะเรามาดูกันว่าพี่เมย์เสียบตัว มอเตอร์นะคะ กับตัว hub ที่พอร์ตไหนนะคะ ตอนนี้ก็ขอเลือกนะคะที่พอร์ต B ละกันนะคะพอร์ต B พอร์ต B เลือกที่พอร์ต B นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเด้งเลยเห็นไหมคะว่าพอร์ต B ถูกเสียบมอเตอร์อยู่นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะให้ตรงนะคะตามสิ่งที่เราเสียบซึ่งตัวนี้เขาก็ขึ้นมานะคะว่าอ๋อเสียบพอร์ต B นะคะ ถ้าเราเสียบมอเตอร์หลาย ๆ ตัวนะคะ กด multiple ตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกนะคะว่าพอร์ตไหนบ้างนะคะ ถ้าเรามีอันเดียวก็คลิกออกไปนะคะ หรือจะออก็ตามนะคะ สมมติเสียบทุกพอร์ตเลยเป็นมอเตอร์หมดนะคะ อยาก set speed เท่าไหร่นะคะ ก็ขอเป็นน้อยๆก่อนละกันนะคะ25ไป25นะคะ อ่ะ set speed เสร็จทำอะไรต่อนะคะ set speed เสร็จเราก็สั่งให้มอเตอร์สตาร์ทเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นตัวอันแรกนะคะนะคะ ก็ถ้าเราลากลงมาต่อกันนะคะ ก็จะบอกว่ามอเตอร์ B นะคะ set speed เสร็จแล้วมอเตอร์ B นะคะ ก็จะ run นะคะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ ไป1 rotation นะคะ หรือ 1 รอบนะคะ 1 รอบมอเตอร์นั่นเองนะคะ มาลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ โปรแกรมทำงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่นะคะ สัญลักษณ์นะคะ play ตัวนี้นะคะ กด play จะสังเกตนะคะ ตัวสีเหลืองๆตัวนี้นะคะ ตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะ ครบ1รอบพอดีนะคะ กด ยกเลิกนะคะ ถ้าเรากดยกเลิกนะคะ โปรแกรมไม่ได้ run อยู่นะคะ โหมด standby ก็จะมีตัวเลขขึ้นมาอย่างนี้ ก็คือโปรแกรมที่0นั่นเองนะคะ ตัวนี้ โปรแกรมที่0โปรแกรมที่0ถ้าเราคลิกที่ตัวโปรแกรมนะคะที่0ถ้าเรากด play อีกรอบหนึ่งสังเกตนะคะ1 rotation นะคะ จะทำงานแบบนี้ค่ะ หมุนหนึ่งรอบพอดีนะคะหมุนหนึ่งรอบพอดีนะคะกด stop ด้วยนะคะ ให้สังเกตนะคะ ทุกครั้งที่การต่อเนี่ยนะคะให้ลองดูนะคะว่าการต่อมอเตอร์เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์เล็กๆนะคะที่พูดมาตั้งแต่ intro แล้วนะคะว่าสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์เซตศูนย์นั่นเองนะคะสัญลักษณ์เซตศูนย์สัญลักษณ์เซตศูนย์นะคะเดี๋ยวจะให้ดูประโยชน์ของสัญลักษณ์เซตศูนย์เนี่ยเป็นยังไงนะคะเป็นยังไง เซตที่มอเตอร์ B เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ก็นะคะในส่วนของถ้าเราสังเกตนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู trick เล็กๆนะคะ เมื่อกี้นะคะพี่เมย์ไม่ได้เสียบมอเตอร์ที่พอร์ตไหนเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปพอร์ต A ซึ่งเป็น default อยู่แล้วแหละ A B C เขาก็เรียงไปถูกไหมคะ แต่เมื่อพี่เมย์เสียบมอเตอร์ที่พอร์ต B ปุ๊บนะคะ โปรแกรมจะรู้ทันทีเลยว่า ตอนนี้ในส่วนของ hub เนี่ยมี มอเตอร์นะคะเสียบที่พอร์ต B คำสั่งการใช้งานมอเตอร์เลยมาเป็น default ที่พอร์ต B ให้เลย เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการเปลี่ยนโปรแกรม เปลี่ยนตัวพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าตอนนี้เสียบอยู่หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สะดวกต่อการใช้งานดีนะคะ ค่ะ อ่ะนี่ก็1 rotation นะคะ ก็เมื่อเรา ก็หมายถึงนะคะมอเตอร์ก็จะหมุน 1 รอบนะคะ1รอบมอเตอร์ถ้าดูจากรูปนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนลูกศรนะคะ เปลี่ยนลูกศรนะคะ ก็จะคือมอเตอร์นะคะ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาแค่นั้นเองนะคะ หมุนตามเข็มหมุนทวนเข็มนะคะ ทีนี้นะคะ กดที่ rotation นะคะ ก็จะมีโหมดให้เลือกเหมือนกันนะคะ ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะคะ ซึ่งก็คือมี degree มี rotation มี degree แล้วก็มี second นะคะ rotation เรารู้แล้วว่ามันคือ 1 รอบมอเตอร์นั่นเองนะคะ ในส่วนของ degree นะคะ degree นะคะเขาจะนับปัจจุบันนะคะ องศาปัจจุบันเป็น0นะคะ องศาปัจจุบัน0และจะให้หมุนจากตรงเนี้ยนะคะ ไปอีกกี่ดีกรีด้วยกัน ไปอีกกี่ดีกรีด้วยกันนะคะกี่ดีกรีก็สมมุติว่าเราต้องการให้เขาหมุนไป 90 ดีกรี90 ดีกรี ลักษณะของมอเตอร์นะคะ ก็จะทำงานแบบนี้นะคะ กด play เห็นไหมคะเขาก็จะหมุนไป 90 ดีกรีเห็นไหมคะแต่ถ้าพี่เมย์นะคะ กด stop นี่องศาตรงนี้นะคะ แล้วเปลี่ยนนะคะเป็น 45 ดีกรีนะคะ เขาก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ ต่อไปอีก 45 ดีกรีนั่นเองนะคะกด play นะคะนี่ก็คือการนับองศานะคะที่จุดปัจจุบันเป็น0นะคะ แล้วก็ถัดไปอีกเท่าไหร่นะคะ นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ เปลี่ยนดีกรีเป็น second เปลี่ยนดีกรีเป็น second นะคะ ซึ่งก็คือการที่ทำให้มอเตอร์นะคะ หมุนเป็นกี่วินาทีด้วยกัน วินาทีนะคะ 15 วินาทีนี่นานไป ขอเป็นสัก 3 วินาทีแล้วกันนะคะ 3 วินาที ก็จะให้ position เดิมอยู่ที่ตรงนั้นแหละค่ะเราก็จะไม่รู้แล้วว่าเขาจะ จบอยู่ที่ position ไหนถูกไหมคะ การทำงานเป็นวินาทีก็จะเป็นการ control แบบค่อนข้างหยาบที่สุดนะคะรองลงมาก็จะเป็น rotation นะคะ ละเอียดที่สุดก็จะเป็น degree นั่นเองนะคะ ก็จะให้มอเตอร์ B นะคะ สมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็นหมุนทวนเข็มละกันนะคะ สัก 3 วินาทีนะคะ จะทำงานยังไงนะคะ ก็ลองดู กดปุ่ม play นะคะเหมือนเดิม นะคะเขาก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะไป 3 วินาทีนะคะ ก็จะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าเรากดปุ่มอีกรอบนึงนะคะ กดตรงกลางนะคะ ก็เป็นการยกเลิก และกดซ้ำที่หมายเลข0นะคะเขาก็จะหมุนไปอีก 3 วินาที ซึ่งเราก็ไม่รู้เขาจะอยู่ที่ไหน เห็นไหมคะว่าเขาไม่อยู่ที่เดิม เพราะว่าเขา run เป็นวินาทีนั่นเองนะคะ ปุ่ม cancel นะคะ ในตอนแรก ตอนนี้ position อยู่ในลักษณะแบบนี้ถูกไหมคะ ถ้าเราต้องการให้เขาเซตศูนย์นะคะ เราก็จะต้องไปคำนวณนู่นนี่นั่นในส่วนของโปรแกรมต่างๆ มากมายถูกไหมคะ ตัวนี้เขามีเส้นที่เราบอกไปละ เส้นที่สำคัญนะคะ ให้เขาเซตศูนย์ด้วยตัวเขาเองนะคะ ก็ขอลบตัวบล็อกนี้ไปก่อนนะคะ และเปลี่ยนนะคะ เป็นบล็อกที่ 2 ตัวนี้นะคะ ลากมาต่อเลย ลากมาต่อเลยนะคะ ก็เป็นการสั่งงานที่ว่า port B นะคะ ให้เป็น shortest path นะคะ ให้หมุนไปในทิศทางที่สั้นที่สุดนะคะ เพื่อไปหา position ที่0นะคะ position ที่0นะคะ จะสังเกตว่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวหน้าปัดของมอเตอร์นั่นเองนะคะ position ที่0เป็นยังไงนะคะ อันนี้เขาจะเลือกเองเลยนะคะ เราไม่ได้กดอะไร ถ้าเรากด play กด play ปุ๊บ เขาก็จะไปหาเองนะคะ เขาจะไปหาเองนะคะ เดี๋ยวขอนะคะหมุนนะคะไปทางนี้แล้วกันนะคะถ้าเรากด play เห็นไหมคะ หมุนอีกฝั่งนึงค่ะ โปรแกรมเดิมโปรแกรมเดียวเลยนะคะ กด play ค่ะ เห็นไหมคะเขาจะหมุนตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกา เขาจะคำนวณในตัวของซอฟต์แวร์เองเลยว่านะคะทางไหนคือระยะทางที่ใกล้ที่สุดเพื่อเข้าหานะคะตัวทิศทาง position ที่0นั่นเองนะคะที่0นั่นเองนะคะ หรือนะคะเราต้องการจะจำกัดทิศทางนะคะก็สามารถจำกัดเป็นตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะที่กี่องศานะคะ ตัวนี้นะคะ position ตัวนี้ก็จะนับตรงนี้นะคะเส้นเซต0เป็น0และจะ ให้เป็นเท่าไหร่ 45 องศาหรือ 90 องศานะคะก็ เลือกได้นะคะเลือกได้ เลือกสัก 90 องศา ถ้าเรากด stop และขอนะคะตัวนี้นะคะขอพิเศษนิดนึงถ้าเราคลิกที่ตัวเลขนะคะแล้วเรากดลูกศรตัวนี้ นี่จะเป็นการบอกว่าเราจะดาวน์โหลดและ play โปรแกรมที่1แสดงว่าโปรแกรมที่0ของเราจะยังอยู่นะคะโปรแกรมที่จะกลับไปเซต0ของเราจะอยู่ที่โปรแกรม0นะคะซึ่งโปรแกรมที่เราจะเซตไป position ที่90องศาจะไปอยู่ที่โปรแกรม1และ นี่ก็ลอง play ดูนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น90องศานะคะถ้าเรากดยกเลิกนะเขาจะเป็นเลข1แล้วแต่ถ้าเราต้องการให้กลับมาที่0เราก็แค่เลือกเป็น0แล้วก็ กลับมาที่เห็นไหมคะเขาก็จะกลับมาที่ position 0นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์มากนะคะสำหรับการที่จะสั่งงานองศามอเตอร์แบบละเอียดที่ต้องการแบบที่เซตสูงต้องการพื้นเขาเรียกองศาที่ละเอียดมากๆในการใช้งานนะคะ ถัดมานะคะถัดมาตัวนี้นะคะ คำสั่งที่เขียนว่า start motor นะคะตัวนี้ขอลบตัวนี้ออกไปก่อน ก็จะเป็นการบอกว่าจะให้ตัวมอเตอร์ B เนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะหรือทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะคะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดนะคะไปเรื่อยๆเฉยๆเลยนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆตัวนี้นะคะให้ใช้คู่กับนะคะให้ใช้คู่กับ ตัว control นะคะ control นะคะให้ wait นะคะกี่วินาทีนะคะหรือว่าจะให้ wait unit ส่วนใหญ่จะให้ wait unit นะคะ wait unit ส่วนใหญ่ตัวนี้นะคะก็จะสั่งงานควบคู่กับ unit นี้จะให้ทำงานกับอะไรนะคะก็จะเป็นเซนเซอร์อะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะคะเซนเซอร์นะคะแล้วก็อาจจะมีเลือกโหมดเซนเซอร์มานะคะสัญลักษณ์ถ้าเห็นแบบเป็นแบบทรงตัดๆแบบนี้นะคะก็ให้เลือกตัวที่เป็นตัดๆนี้ อย่างนี้นะคะไปใช้งานนะคะ ทรงตัดๆไปใช้งานนะคะ ก็ นี้เราก็ยังไม่สอนนะคะเราจะสอนแค่สั่งงานมอเตอร์ก่อนนะคะ อ่ะถัดมานะคะก็จะเป็น stop motor นะคะปกติเลย stop motor ก็คือ stop motor นั่นเองก็คือหยุดมอเตอร์ปกตินะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นะคะเวลาเราต้องการเช็ค position โดยละเอียดเอา position ไปทำอะไรต่อนะคะก็ หรือ speed นะคะเอาไปทำอะไรต่อเนี่ยก็เอาไปใช้ได้นะคะ นะคะในส่วนของตัวมอเตอร์เนี่ยเขามีบล็อก extension เพิ่มมานะคะก็วิธีการเพิ่มก็บอกไปแล้วนะคะก็เพียงแค่นะคะเราติ๊กถูกเห็นไหมคะ more motor นะคะ more motor นะก็ติ๊กถูกลงไปนะคะกากบาท เราก็จะเห็นนะคะอยู่ข้างล่างสุดเลยนะคะ more motor จะเห็น more motor ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น extension เพิ่มนะคะที่มีในภายหลังนะคะเขาก็จะเมื่อเราอัปเดตแอปเนี่ยก็จะมีมาให้นะคะ ถ้าเรากดลบ speed เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าทุกๆครั้งเราต้อง set speed มอเตอร์นะคะ แต่ถ้าเราใช้ extension เพิ่มในส่วนของตัว นี้นะคะ more motor เราสามารถนะคะ set speed ทีละมอเตอร์ได้เลยนะคะ หรือว่ากี่มอเตอร์ก็ได้นะคะ เราสามารถเซตทีเดียวได้ว่าจะให้มอเตอร์หมุนไป1 rotation ที่ speed เท่าไหร่นะคะ ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไป set speed ตั้งแต่แรกนะคะ สมมติว่าสั่ง set speed เอาไว้ยาวๆมาก แล้วก็จู่ๆอยากจะเปลี่ยนความเร็วของตัวนี้สักนิดนึง ก็แยกตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ก็ เหมือนกันค่ะ ก็ตัวนี้ก็ set speed เท่าไหร่อันนี้ก็จะเริ่มไม่มี rotation เข้ามานะคะ ก็ถ้าสังเกตนะคะ ในส่วนของบล็อกต่างๆเนี่ยจะเป็นรูปประโยคภาษานะคะ ตั้งแต่คลิปการทำงานของตัว hub แล้วนะคะ ก็ลองอ่านได้เพียงแค่อยากให้ทำงานเป็นยังไงนะคะ เราก็แค่จัดเรียงประโยคของเรานะคะ เอามาสั่งงานเป็นบรรทัดเรื่อยๆเรื่อยๆขั้นตอนที่1 2 3นะคะ เข้าใจง่ายนะคะ ในส่วนของบล็อก Scratch นั่นเองนะคะ นี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสั่งงานนะคะ ตัวมอเตอร์นั่นเอง เพียงแค่1มอเตอร์ก่อนนะคะ คลิปถัดไปนะคะจะเป็นการสั่งงานมอเตอร์2มอเตอร์พร้อมกันนะคะ ว่าสั่งงานยังไงนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ